เอามากันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับในบันเทิงของเกาหลีก็คือ aespa นะครับกับ leader หนึ่งใน leader ของวงคือ Winter นั่นเองนะครับก็ก่อนหน้านี้เรามีการนำเสนอข่าวนะครับว่ามีเหมือนเป็นช่างภาพช่างกล้องคนหนึ่งเนี่ยแหละครับเขาเหมือนอารมณ์เหมือนแอบถ่ายอะไรบางอย่างที่ดูไม่ดีไม่ร้ายนะฮะกับ Winter นะครับซึ่งก็มีแฟนคลับจับสังเกตได้ แล้วก็ไปฟ้องทางต้นสังกัดนะให้เอาเรื่องนะครับแล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากแต่สุดท้ายแล้วนะฮะทางต้นสังกัดก็บอกว่าไม่ใช่นะครับช่างภาพคนนี้เขาบริสุทธิ์นะและล่าสุดช่างภาพจะฟ้องแฟนคลับคนนั้นกลับแล้วด้วยแหละครับ เอาละฮะเรื่องราวไม่จบง่ายๆนะครับถัดจากที่มีข่าวแฟนคลับวง aespa ครับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มาแรงครับจากค่าย SM Entertainment จำนวนไม่น้อยพากันแคปภาพจากคลิปเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นของสี่สาวงที่ เขาบอกมีช็อตหนึ่งนะครับที่ทีมงานชายรายหนึ่งเนี่ยเปิดแอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปนะก่อนจะเดินมาอยู่ด้านหลังครับของ Winter หนึ่งในสมาชิกของวงนี้ขณะกำลังยืนให้สัมภาษณ์อยู่โดยถือโทรศัพท์ค่อนข้างต่ำฮะในลักษณะเหมือนจะถ่ายแบบอ่ะถ่ายมุมที่มันดูแบบสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับงานนี้ถึงแม้ทางค่ายนะครับจะได้มีแถลงชี้แจงแล้วนะครับว่าได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่าชายคนดังกล่าวคือหนึ่งในช่างภาพในการถ่ายแบบดังกล่าวนะครับแล้วก็เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ก่อเหตุอันไม่สมควรตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดครับ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามค่ะก็ยังมีแฟนๆ แล้วก็ชาวเน็ตบางส่วนคลางแคลงใจกับพฤติกรรมต้องสงสัยดังกล่าว เพราะว่าในแถลงของทางค่ายเนี่ยก็ไม่ได้มีการระบุว่าช่างภาพคนดังกล่าวเนี่ยไปหยุดทำอะไรด้านหลังของวินเทอร์ในช็อตที่ถูกกล่าวหา จากตรงนี้ค่ะก็มีข่าวตามมานะคะว่าช่างภาพคนดังกล่าวก็ขู่ว่าจะดำเนินคดีเอาผิดกับชาวเน็ตคนใดก็ตามที่เผยแพร่ข่าวที่ถือว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียในครั้งนี้รวมถึงชาวเน็ตที่เป็นเจ้าของคอมเมนต์ที่รุนแรงรวมทั้งกล่าวหาตนในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันนะครับก็มีข่าวว่าชาวเน็ตคนแรกนะครับที่เป็นคนเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยได้มีการโพสต์ขออภัยไปยังช่างภาพคนดังกล่าวแล้วในส่วนของแฟนแฟนเพลงนะครับแล้วก็ชาวเน็ตอีกไม่น้อยนะก็มองว่าถ้าเกิดได้ทำงานกับค่ายเพลงที่มีศิลปินดังมากมายอย่างค่ายนี้นะครับคงไม่มีมืออาชีพคนไหนคิดสั้นตัดอนาคตตัวเองด้วยการแอบช้อนถ่ายนะครับทั้งที่รู้นะครับว่ามีกล้องกลางเนี่ยกำลังเก็บภาพทั้งหมดอยู่ครับ เอออันนี้เห็นด้วยนะมันก็อยู่ในที่แจ้งทุกอย่างจับตาหมดเลย
เนาะ ใช่ แล้วข้อสำคัญก็คือคุณผู้หญิงอะ
อืม
ศิลปินอะกำลังแถลงข่าวให้สัมภาษณ์อยู่ซึ่งก็ต้องมีคนมากมายแล้วก็มีกล้องมากมาย
ใช่ครับ เออ
คุณคิดเหรอว่าคนถ่ายช้อนเขาจะมาเลือกจังหวะเอาละกล้องกำลังจับฉันฉันถ่ายเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้หรอ
เออจะมาคิดสั้นกับตัวเองอย่างนั้นทำไมใช่ไหม
เนาะ
นะครับอ่ะก็อย่าให้ไปถึงเรื่องของการฟ้องร้องกันเลยนะฮะเพราะว่าต่างคนต่างก็ทำงานของตัวเองให้เต็มที่แล้วก็รักศิลปินด้วย
ใช่ ถูกต้องนะคะก็ขอให้ยอมความกันไปเนาะ
กับ อืม